สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ King King React อีกตามเคยนะคะทุกคนวันนี้ขิงจะมา React ทีมหวังค่ะทุกคนหืมพูดชื่อทีมหวังขนาดนี้ก็ต้องเป็นแจ็คสันหวังนั่นเองค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา React คุณหวังก็คือเฮียแจ็คของเรานะคะทุกคนว่าเห็นปล่อย เอ็ม วี ออกมาได้ไม่นานนะคะสดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้มั้งคะทุกคนวันนี้เราก็เลยจะมา React คุณแจ็คสันให้ทุกคนได้ดูว่าเพลง เอ็ม วี เพลงจะเป็นยังไงนะคะทุกคนอย่ารอช้ากันเลยค่ะทุกคนเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะไปกันเลย มาแล้วค่ะทุกคนทีมหวังนะคะ โอ้ยยิ้มมาแต่ไกลเลยอ่ะทุกคนตกใจ พนักงานออฟฟิศหรอ
We fell in love on Geary Boulevard. Hey,
ดูความนางจังอ่ะทำไมหล่อจังวะ
front of my car. Hey,
ดูหน่อมแนมอ่ะหน่อมแนมแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กอ่ะตลกอ่ะเอองงไหม
something like, something like you
หุยแฟนหรือเปล่า
So why we gotta check into the heartbreak hotel? Oh hell,
โอ้ my god
wanna go home, no way. Without you, ain't gonna be good
ทำไมฉันร้องดังขนาดนี้
And every road
หุยแก
to your heart.
แวมไพร์หรอหรืออะไรยังไง
No, not tonight. 'Cause who's gonna drive you
โดนลุมหรอ อุ้ยโดนตีเฮีย
had a crazy day?
บ้าไปแล้ว
Who's gonna dry your eyes
หุยเพลงก็แบบ
when your tears fall like the rain?
ชอบว่ะ
Tears fall like the rain. I think we live in a homemade video.
หื มกินแหลกจ้า โอ้ my god
Like you and I rewind to the lowest.
หุยรุนแรงเวอร์
I wish that, I wish that we could reverse it.
โอ้ my god แต่ว่าเลือดเต็มตัวนี่คือแบบ โอ้ my god
Yeah.
รุนแรงมากเลยอ่ะเฮีย
Check into the heartbreak.
โอ้ my god
You know me better than myself.
อุ้ย
Go home, no way.
สุดอะ
Ain't gonna be good for my health.
สุดอะโอ้ my god ไม่รู้จะกรีดอะไรดี จะกรีดความแบบเซ็กซี่ไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยตายแล้ว โอ้ my god
Who's gonna drive you home
หล่อเนี่ยคราบเลือด มากที่สุด
crazy day?
โอ้ my god โอ้ my god
Who's gonna dry your eyes
ก็คือไม่รู้จะกรีดอะไรอะไรยังไง แบบ
Your tears fall like the
เลือดเต็มตัวเสื้อผงเสื้อผ้า ความหล่อของเขา
So who's gonna drive
เพลง ชอบอ่ะ โอ้
Who's gonna drive you home? And I'm many miles from going insane.
I've been missing, missing those days. So baby, let me love
ท่าเต้นก็แบบว่าเฮียอยู่แล้ว
We fell in love on Garrett Boulevard.
หุยช็อตช็อตนี้ช็อตนี้อะไรล่ะ
We fell in deep and fell so hard.
Oh my god ไฟเอ่ยใดๆ
Maybe one more cruise will make it alright.
อ๋อ อ๋อ
While you hold my hand from the passenger side.
แฟนที่รักใช่ปะจากไป
Cause who's gonna drive you home? Baby,
อุ้ยหล่อมาก
when you've had a crazy day, when you had a crazy
ก็มันรอแห้งแถะ
who's gonna dry your eyes?
หวังคง โอ้ my god โอ้ย
Tears fall like the rain. So who's
ใส่แว่นยิ่งหล่อ โอ้ my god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  ตายแล้ว โอ้ my god โอ้ยโอ้ก็ไม่รู้ว่าจะโอ้ยยังไงแล้วนะจุดจุดนี้ รู้สึกแบบโอ้ยเข้าใจความรู้สึกไหมทุกคน
Who's gonna drive you home?
อุ้ยโอ้ยไม่มองทางไงความรักมันบังตาอะไรประมาณนี้ป่ะ ก็เลยโดนรถชน ผู้หญิงถึงขั้นเสียชีวิตฮึฮึอะไรหรือยังไง จบแล้ว เอ๊ะ หรือยังไม่จบ ยังไงคะ ทีม product ต่างๆนะคะ คือจะแบบอ่ะ จบแล้วทุกคน เดี๋ยวนะ งง จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ เอ็ม วี แต่ก็แบบว่า โอ๊ยทำไมฉันแบบ โอ๊ยเข้าใจอารมณ์ปะกรี๊ดอะ คือกรี๊ดช็อตไหนปะกรี๊ดช็อตที่แบบ อยู่ในรถใส่แว่นตาใดๆ คือแบบว่า โอ๊ย my god ฉันกรี๊ดฉันกรี๊ดช็อตนี้อะทุกคนทำไมหล่อได้ขนาดนี้อะคุณหวัง พี่แจ็คขาหล่อมากค่ะ โอ้ my god แบบ ดูดิดูสายตาเขาแบบเล่น เอ็ม วี แล้วแบบทำไมดูอบอุ่นจังเลยอะนี่ โอ้ยกรี๊ดอะกรี๊ดแจ็คสันไม่ไหวแล้ว งง อุ้ยแล้วแบบช็อตเนี้ยทุกคนมันแบบเอาเราแบบเราอยากเป็นผู้หญิงคนนั้นล่ะ <laughs> ได้ไหมอะ โอ้ my god ฉันพูดคำว่า โอ้ my god มาค่อนข้างเยอะรู้สึกได้ ก็แบบเลิศอะแล้วก็โดนชนไปเลยแบบงงๆ ทุกคนคะจบไปแล้วนะคะกับการ react ไม่รู้เป็นยังไงแต่รู้สึกว่า เอ็ม วี ก็คือแบบ โอ้ my god จริงๆ ค่ะทุกคนทุ่มทุนสร้างใดๆ แล้วก็เพลงก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าฟังได้เพลิดเพลินอีกแล้วนะคะ ทุกคนแบบเอ้ยชอบอะชอบเพลงอะเอาจริงเพลงก็คือดีเลยอะทุกคนมันแบบฟังได้เรื่อยๆแล้วแบบว่าเฮ้ยแบบเอ้ยบ้าไปแล้วมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย Drive You Home นะคะ ไม่ใช่ดิ Drive You You Home ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ แต่ก็แบบว่าเพลงคือดี ผู้ชายก็ดีพระเอก เอ็ม วี ก็เลิศหมายถึงแจ็คสันเองนั่นแหละค่ะทุกคน โอ้โห จะบอกว่าเฮียแจ็คก็แบบว่าดีมาก จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า จะบอกว่าตกใจมากกับการที่แบบว่าโหยแกขนาดนี้เลยเหรอแบบโอ้ยจีมาก โอ้ยไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่แบบว่าฉันชอบอะรู้สึกมันปังอะความแบบ เอ็ม วี แบบโหยเฮียก็คือทุ่มเทมากเลยทุกคนกับ เอ็ม วี นี้ ยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน แต่ว่านางแซบโอ๊ยโอ๊ยรู้สึกกาวใจยังไงก็ไม่รู้ ทำไมหล่อขนาดนี้อะเฮีย พี่แจ็คค่ะ พี่แจ็ค พี่แจ็คเต็มปากเลยอะตอนเนี้ยคือแบบโอ๊ยความแบบรถชนแล้วแบบอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ดีมากเลย